กลับมาช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากครับ เราได้ฟังเจตนาที่แท้จริงของสวดิเรกฤทธิ์ซึ่งถือเป็นโต้โผ ที่จะถอดถอนทั้งนายกเศรษฐาและคุณพิชิตชื่นบานไปแล้วนะครับ ซึ่งคุณพิชิตก็ออกจากเก้าอี้มีการเซ็นกันที่เรียบร้อยแล้วเอาล่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เสรีได้เพิ่มเติมกันสักหน่อยว่าสิ่งที่คุณพิชิตออกมา สิ่งที่คุณพิชิตออกมาก็คือการลาออก รวมถึงกรณีที่ 40 สวเนี่ยนะฮะยื่นจะฟันนายกเนี่ย
ข้อแรก คุณพิชิตเป็นมนุษย์3จังหวะ
ยังไงจังหวะแรก
จังหวะที่หนึ่งที่ข่าวมาบอก แกไม่ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องของแกไป แกต้องการจะยุติการรับเรื่อง จึงคิดจะลาออก
ครับ
เพราะเมื่อกี้คุณดิเรกได้พูดแล้วถึงแม้ลาออกถ้าเกิดว่าศาลเนี่ยยังพิจารณาต่อ แกอาจจะโดนจริยธรรมซึ่งจะไม่ได้ชั่วชีวิต นั่นคือจังหวะแรก
จังหวะที่สอง
จังหวะที่สองไม่รู้ใครไปให้น้ำแกเหมือนกับนักมวยเวลาต่อยนะพอได้น้ำ ไม่ออกผมผิดตรงไหนมีภาพตรงไหนใครเห็นผมหิ้วถุงต่างๆนานาไม่ออก
ใช่
แต่ปรากฏว่าณบัดนี้ ใบลาออกเซ็นเรียบร้อยโชว์ให้ดูด้วยนี่เป็นคุณพิชิต
ถ้าทำให้ประเทศดีขึ้น
ทีนี้ที่เขาพูดกัน ถ้าคุณพิชิตไป คุณเศรษฐาจะไปหรือไม่ไปนั้นไม่แน่ แต่ถ้าคุณเศรษฐาไปคุณพิชิตยังไงต้องไปด้วยเพราะไปทั้งคณะ
แน่นอนใช่
ทีนี้คุณเศรษฐาเนี่ย จะออกหัวออกก้อยยังไงก็ไม่รู้ ถ้าเกิด คุณเศรษฐาไม่ผิดก็จบไป แต่ถ้าคุณเศรษฐาผิดด้วย
หลุดนายก
หยุดเนี่ยนะคะ มันมีหยุดกับหลุด
หยุดก็คือพัก
ถ้าหยุดก็คือคุณภูมิธรรมดูแล
รักษาการ
แต่ถ้าหลุดก็คือไปเลยต้องเลือกใหม่ ทีนี้สมมุตินะพี่สมมุติ เกิดการเลือกใหม่เกิดขึ้นก่อนที่จะได้สวชุดที่มีการเลือก ใครล่ะ จะมา
ก็ไปดูสิหัวหน้าพรรค ตอนนี้ มีใคร พลังประชารัฐ
มาดูนะ
มีภูมิใจไทย
สำหรับคุณอนุทินก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดต2บิ๊กป้อมเป็นแคนดิเดต3คุณพีรพันธ์ และบิ๊กตู่เป็นแคนดิเดตเอาแค่ 3พรรคนี้
ครับ
นะครับ สำหรับ บิ๊กตู่คงไม่มาแล้วล่ะ คุณพีรพันธ์อยู่ในข่าย ทีนี้ถ้าสมมติว่า จะต้องเลือกระหว่างคุณอนุทิน บิ๊กป้อมและคุณพีรพันธ์
รู้เลยอาจารย์จะตอบใคร รู้เลยอาจารย์จะตอบใครผมเดาว่าบิ๊กป้อม
ก็พี่ขอซื้อลอตเตอรี่แบบนั้นเพราะว่ามีคนไปกินข้าวกัน
ใช่แล้ว
ซึ่งคนกินข้าวเป็นใครเราก็รู้
ผู้ประสานสิบทิศไง
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะเป็นเช่นนั้นแต่มันก็อยู่ที่ว่า จะรอ ให้สวใหม่มาเลือก
มา หรือ
หรือจะเลือกก่อนที่จะมีสวใหม่
โอ
เพราะอย่าลืมนะเขาบอกสวชุดนี้ไม่ใช่เรียกว่าสวรักษาการนะเขาเรียกว่าสวปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีสวใหม่เมื่อกี้คุณดิเรกฤทธิ์พูดแล้วเราไม่สามารถมีสุญญากาศของตำแหน่งต่างๆในบ้านเมืองแม้แต่นาทีเดียว
้
ก็ดูกันต่อไปนะคะ
โอ้โห นี่บ้านเมืองมันมาถึงอย่างนี้จริงๆแล้วเหรอเนี่ย <laughs> หลายคนที่เคยวิเคราะห์เอาไว้ตั้งแต่ตอนโน้นเลยนะผมจำได้นะที่แรกว่านายกจะหลุดจากเพื่อไทยเพื่อไทยอ้าวไปมาก้าวไกลไม่ได้ละหนึ่งเสร็จเพื่อไทยมาถ้าเดี๋ยวไม่ทันอะไรเองเดี๋ยวจะไปอีกแล้วเหรอ โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะ
ก็มันผิดฝาผิดตัวตั้งแต่ต้นนะต๊อบมันถึงอยู่ได้ไม่คงทน
เอาล่ะ ไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา